วันนี้นะคะเป็นวันที่มีความพิเศษ คุณน้าขอให้เรามาที่บ้าน เพื่อถ่ายทำคลิปคลิปหนึ่งส่งให้กับเพื่อนบ้าน ซึ่งชอบทานเมนูนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้มาทำปลาอินทรีทอดค่ะ
เราจะใช้เกลือ 1 ช้อนโต๊ะ แล้วก็พริกไทย 1 ช้อนโต๊ะนะคะ ผสมให้เข้ากันกับปลาอินทรีนะคะ จากนั้นก็พักทิ้งไว้สักครู่ค่ะ เราจะมาเตรียมส่วนที่จะใช้ชุบกับปลาอินทรีนะคะ ตีไข่แดงกับไข่ขาวให้เข้ากัน แต่ไม่ต้องตีจนขึ้นฟูนะคะ คลุกปลาอินทรีแต่ละชิ้นนะคะ กับแป้งสาลีก่อน แล้วก็ใช้มืออีกข้างหนึ่งนะคะ เป็นตัวชุบกับไข่ สังเกตดูนะคะว่าคุณน้าก็จะสลับมือ มือที่หยิบของเปียกกับมือที่หยิบของแห้งจะเป็นมือคนละข้างกันนะคะ ตอนชุบเกล็ดขนมปังนี้นะคะ กดให้แน่นๆนิดนึงเพื่อให้ขนมปังเนี่ยจับกับตัวปลานะคะ ถ้าเราทำออกมาแล้วได้เยอะนะคะ ก็สามารถเอาบางส่วนเนี่ยแรปเข้าช่องฟรีซไว้ก่อนสำหรับการทอดครั้งต่อไปค่ะ การทอดเนี่ยเราจะใช้น้ำมันปาล์มตั้งกระทะให้น้ำมันร้อน เราจะทดสอบโดยการใส่เกล็ดขนมปังลงไปก่อน พอน้ำมันร้อนแล้วเนี่ยเราจะหรี่ไฟเป็นไฟกลาง แล้วก็ใส่ปลาอินทรีลงไปทอดนะคะ เทคนิคการทอดแบบนี้นะคะ จะทำให้ของทอดเนี่ยไม่อมน้ำมันค่ะ ใช้เวลาทอดไม่นานเลยค่ะ ทอดจนเกล็ดขนมปังเนี่ยเป็นสีเหลืองทอง ประมาณสัก 3-4 นาทีเนี่ยใช้ได้แล้วนะคะ ปลาอินทรีทอดเมนูนี้นะคะ ก็จะมีความเค็มไม่มาก แล้วก็สามารถนำไปทานกับน้ำจิ้มไก่ได้ ยังไม่เคยเห็นใครทอดขายนะคะ ใครที่สนใจก็ลองเอาไปประยุกต์ทำขายได้นะคะ ทอดเสร็จแล้วนะคะเรามาผึ่งในตะแกรงเพื่อให้มันสะเด็ดน้ำมัน แล้วก็วางลงไปในกระดาษเพื่อซับน้ำมันอีกครั้งค่ะ
เดี๋ยวมาลองชิมกันดูนะคะว่าเป็นยังไงบ้าง อร่อย เค็มพอดีพอดี แล้วก็เนื้อยังมีความชุ่มอยู่เลยค่ะ ไม่แห้งเกินไปนะคะ
ไปลองทำกันดูนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ และติดตามด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ